มันไม่ตายครับผม
ครับสวัสดีครับ
เพราะว่ารากมันนั้น
สมาชิก สวนทุเรียนมือใหม่นะครับ ที่วันนี้จะพามาดูสวนทุเรียนของเสี่ยนุนะครับปลายพัดกัญจนา เยื้องๆกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ สาขาเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักนะครับตำบลฝายนาแซงใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับผม
ครับสวัสดีครับเสี่ยครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับโอเค ขอบคุณมากเลยที่เปิดสวนวันนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นวิทยาทานแล้วก็แชร์ประสบการณ์ดี ๆ ให้กับ ผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนนะครับ พื้นที่ตรงนี้มีประมาณกี่ไร่ครับ
ตอนนี้3 ไร่ครับผม
3 ไร่
ครับ
3 ไร่มีความลาดเอียงอยู่เนาะประมาณสัก 15% ประมาณนั้น
ครับ ครับประมาณครับผม
แล้ว3 ไร่นี้ปลูกกี่ปีมาแล้วครับเนี่ยที่ต้นขนาดนี้
อันนี้ 1 ปีครับผม
1 ปีนี่1 ปีเลยครับเนี่ย
ครับผม1 ปีครับ
อู้ทำไมต้นใหญ่จัง
ครับ
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
หมอนทองครับผม
พันหมอนทอง
ครับ
พันหมอนทอง1 ปี
ครับ
แล้วดินตัวนี้ดินเอามาถมโคกหรือว่าเอาดินหน้าดินตัวนี้เกลี่ยเข้า
อ่า เอาให้รถหกล้อเข้ามาลงให้ รถ กองละหกล้อครับผม
อ๋อกองละ1 คัน1 คัน6 ล้อนะครับ
ครับกองละหนึ่งคันครับผม
ประมาณนั้น
ครับ
แล้วดินที่เอามาวางไว้เนี่ยเอามาเทเนี่ย เราได้มีโอกาสได้เลือกก่อนไหมว่าจะต้องเป็นดินหน้าดินหรือดินหิน
อ๋อ
ผสมทรายอะไรต่างๆนี้
ไม่ครับผมแล้วแต่ครับ
คือหน้าดินเลย
แล้วแต่เขาจะเอามาให้ครับเขาเอามาเอาอย่างนั้นเลยครับผม
เขามียังไงเขาก็มาแล้วเลยอ๋ออย่างนี้
เพราะว่ายังไงก็เอามาเลยครับนะผมก็เลยให้เขามาเลยครับ
ครับ แล้วหลังจากนั้นเราได้วัดค่าดินก่อนไหมครับ
ไม่ครับไม่ได้ทำอะไรครับผม
ไม่ได้วัดเลย
ครับปลูกเลย
ก็คือเป็นดินปกติธรรมดานี่เอง
ครับแล้วก็ปลูกเลยครับผม
อ๋อแล้วสายพันธุ์ที่เอามาเนี่ยครับเนี่ยซื้อพันธุ์กิ่งพันธุ์เนี่ยซื้อมาจากไหน
ผมไปซื้อมาจากคอนสารครับจะมีอยู่ที่นึงอยู่ข้างซ้ายมือก่อนจะถึง
อ๋อเหรอ คอนสารจังหวัดชัยภูมิเนาะ
ครับผมเขาเอามาเป็นแหล่งขายแบบคือต้นทุเรียนโดยเฉพาะเลยครับผม
เป็นแหล่งขาย ราคาต้นประมาณกี่
อันนี้ผมซื้อมาต้นละ500ครับ
ต้นละ500เหรอ
ครับผม
โอ้โห อายุ1 ปีดิได้ไงนะ
ครับ
อายุ1 ปี
ครับต้นละ 500
ก็คือ 1 ปีบวกเนาะ
ครับ
1 ปีบวกถ้าราคา500นี่ถือว่าต้นโต
ครับ ครับ
แล้ว เอามาแล้วชำไว้ก่อนไหมครับก่อนล
ก
งพื้น
็เอามาไว้ประมาณในราว2-3 เดือนครับเอามาตาก
2-3 เดือน
ครับเอามาตากแดดไว้เลยครับผม
เอามาวางกับพื้นที่นี้
ไม่ครับวางไว้ที่บ้านครับ
อ๋อที่บ้านแต่ว่าให้มันปรับดินปรับน้ำปรับอากาศก่อน
ครับผม ครับไม่ต้องไปคุมอะไรครับผมก็เอามาทิ้งไว้เลยครับทิ้งไว้เสร็จแล้วก็รดน้ำทุกวันครับผม
อ๋อ ครับ รดน้ำทุกวัน
รดน้ำเพราะว่ามันเป็นถุงมันจะแห้งไว
ก็ยังอยู่ในถุงดำอยู่
อยู่ถุงน้ำอยู่ครับผม
อ๋ออยู่ในถุงดำอยู่
ครับ
โอ้ แล้ว รากมันขดไหมครับตอนที่ซื้อมาเนี่ยราคา 500นี่รากขด
ขดครับผมครับ ขดเหมือนกัน
แล้วก็ตัด
ตัดครับผม
เหมือนกัน
ครับ
แล้วก่อนที่จะลงมือปลูกมาวางแผนวางอะไรเนี่ยผมเห็นมืออาชีพหนึ่งครับเนี่ย
ไม่
มีไฟมีทางถนนมีระบบน้ำเหมือนกับมืออาชีพมาจากจันทบุรีและยองเลยนะ
อันนี้ก็ทำแบบว่า
ผมเห็นนะ มันเป็นยังไงคือเอาองค์ความรู้มาจากไหนเอางี้ดีกว่าเอาองค์ความรู้ตัวนี้มาจากไหนเป็นหลักความคิดแรกๆอ๋อ
ก็ ตอนแรกก็ดูใน YouTube ครับผมก็ดูไปดูมาผมก็
ด้วยครับ
ก็ตัดสินใจทำกันเลยครับกับแม่บ้านครับไม่ได้ทำแบบไม่ได้คิด
แล้วแม่บ้านก็เห็นด้วย
ครับผม
แล้วแม่บ้านก็เห็นด้วย
ครับผม
แม่บ้านนั่งพักเหนื่อยแล้วนะแม่บ้านนั่งพักเหนื่อย
ใส่ปุ๋ยเสร็จครับผม
เออ แล้วมีชาวบ้านหรือคนทั่วไปเขาเคยบอกไหมว่าไปปลูกทำไมใครปลูกแล้วมันก็ตายเนี่ยเคยได้ยินไหม
มีมาครับมีมาเยอะครับ มาดูผมนี่มีแต่มีแต่ว่าผมว่าทำไมปลูกแล้วไม่ตาย
เลยครับ อืม
ไม่เป็น10เจ้าแล้วครับปลูกนี้ก็มาหาผมก็มาทำยังไงก็มาทำไมปลูกไม่ตาย
โอ้เหรอครับ โอ้ ครับ
ผมก็ไม่รู้ผมก็ปลูกไปอย่างนี้นะครับนะผมก็รดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาครับผม
ครับ ครับ อืม
ก็มีหลายเจ้าแล้ว
ดูใน YouTube อย่างเดียวใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ดูในยูทูบครับผม
แล้วได้ไปอบรมไหมได้ไปอบรมศูนย์พัฒนาอาชีพโน่นนี่นั่นอะไรมีไหม
ไม่ ไม่เคยไปเลยครับ
ไม่เคยไปเลย
ครับผม
โอ้ทำไมทำแบบมืออาชีพนะเก่งจังเลยเนาะ
ครับ
เป็นระดับเป๊ะๆเลย หรือคัดลอกมาจาก YouTube โดยตรงเลย
ครับผมน่าจะใช่อย่างนั้นครับผม
โอ้โหเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเออเดินคุยกันไปเรื่อย
มีหลายเจ้าแล้วที่มา